The God is Coming Mod ใหม่ยอดนิยมที่ทำให้ไม่ว่าจะเปิดไปส่วนไหนของ YouTube เนี่ย ก็พบว่าทุกคนพยายามจะท้าทายและกำจัดมัน ผม ปิง SI4hyper ผู้เล่นที่โกงที่สุดใน Minecraft ยุคนี้เนี่ย ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกันครับ ผมจะทำตัวเป็นคนบาปเพื่อท้าทายและกำจัดพระเจ้าเซราฟิน The Fallen อะไรก็ตามแต่ที่ mod นี้มันรังสรรค์ขึ้นมา แล้วมาดูกันว่าการต่อสู้สุดดุเดือด การต่อสู้ที่ทำให้ถึงระดับเกม crash ในครั้งนี้เนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไง ผมหรือมันจะเป็นฝ่ายที่ถูกกำจัดไปกันแน่ เชิญทุกคนไปติดตามรับชมได้นะ ฮัลโหลฮัลโหล ก็ต้องขอสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนเข้าสู่เกมที่เราคุ้นเคยกันอีกครั้งก็คือ Minecraft นั่นเอง ในรอบนี้นะผมมาอยู่กับ Mod The God is Coming เรื่องมันก็มีอยู่ว่าผมนะถ่าย YouTube อยู่แล้วผมก็เห็นคนเล่น mod นี้เยอะมากๆเลย เรียกได้ว่าเป็น mod สุดฮิตในช่วงนี้เลยก็ว่าได้และนี่ก็เป็น take ที่สามของผมแล้วเพราะผมทำเกม Crash ไปสองรอบแล้วเลยต้องมาอัดใหม่ โดยเริ่มเกมมาเนี่ยผมจะได้ไอเทมมาอยู่ชิ้นหนึ่งก็คือ Scroll of Life ครับ โดย Scroll of Life เนี่ยมันจะเขียนข้อความไว้ให้เราว่า ช่างมันเถอะผมจะบอกว่าอะไรแต่มันก็โดนผมตบอยู่ดีเลยพระเจ้าตัวเนี้ยคิดอะไรไม่ออกเราก็ต้องเริ่มต้นด้วยการตัดไม้ก่อนนะ เป็นอะไรที่เบสิกแล้วก็พื้นฐานสุดๆเลย ก็หายห่วงไปได้เปราะหนึ่งนะ เพราะว่า mod ไหนที่มันให้ผมเริ่มต้นด้วยการตัดไม้ได้เนี่ยก็ถือว่ามันไม่ได้ตึงสักเท่าไหร่หรอกนะ ก่อนอื่นผมจะอธิบายการทำงานของ The God ให้ฟังแบบคร่าวๆก่อนตามที่ผมเข้าใจนะ ตามที่ผมเข้าใจนะ โดยเจ้าตัวคามาบาด้านซ้ายบนเนี่ยถ้ามันหมดเมื่อไหร่พระเจ้าจะลงมาลงโทษเราแค่นั้นแหละครับที่ผมเข้าใจ ดังนั้นเนี่ยผมต้องรีบทำบาปให้เร็วที่สุด เพื่อท้าทายและก็เชิญพระเจ้าออกมา เจ้าหมาตัวนั้นน่ะจะไปกัดเหยื่อของผมนะ หยุดเลยเจ้าหมา ฉันปล่อยให้แกไปกัดแกะของฉันได้การทำบาปของฉันก็จะลดลงในล่ะทีนี้ผมก็จะได้ฆ่าทั้งหมาทั้งแกะเลย แล้วก็เราจะเก็บเศษของเนื้อแกะที่หมามันล่าไว้เนี่ยไปด้วยนะ เพราะว่า กว่าที่เราจะเชิญพระเจ้าออกมาได้เนี่ยเราก็ต้องหาอาหารกินกับหาที่นอนนอนเหมือนกัน และ shader ตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน shader ที่ผมชอบแล้วมันก็เป็นมิตรกับคอมของผมด้วย จะสังเกตว่าน้ำแล้วก็แสงโทนสีต่างๆมันเนี่ยสวยมากเลยใช่ไหมสำหรับ Low End Shader เนี่ยนี่เนี่ยเป็นหนึ่งใน shader ที่ผมจะเอาไปรวมในคลิป Low End Shader สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า เลย ติดสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้รวม Low End Shader เป็นคลิปไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ อ่ะต่อมาเดี๋ยวผมจะแสดงความลำเอียงของพระเจ้าตัวนี้ให้ดูนะเห็นไหม คือผมฆ่าปลาเนี่ย คามาบ้าของผมมันจะไม่ลดลงเลยนะ รวมถึงปลาหมึกด้วย ไม่รู้ว่าพระเจ้าองค์นี้เนี่ยมีอคติอะไรกับปลาหรือเปล่านะ ปลามันก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะเว้ย กล่องนี้จะมีอะไรมั่ง เอาจริงผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากหรอกนะ แต่ก็ได้ชุดเกราะมาหน่อยหนึ่ง ซึ่งถึงมันจะไม่ช่วยอะไรก็เถอะ ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าของ drop หรือของกาชาอะไรมันก็ไม่ได้ช่วยให้ผมแบบ เก่งขึ้นอยู่แล้วนะ เรามาเก็บสะสมความบาปกันดีกว่า แล้วก็นอกจากว่าคามาบาปเนี่ยมันจะลดตอนที่เราทำบาปแล้ว มันสามารถเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะ ตอนที่เราทำดีก็คือกำจัด monster แล้วก็พวก undead นั่นเอง แต่ว่าจุดประสงค์หลักๆตอนนี้เราคือเราต้องทำบาปให้มากที่สุด เอาเจ้าแกะมาเป็นเครื่องสังเวยในการอัญเชิญพระเจ้าซะ นี่แน่ นี่ ผมจะลองฆ่าเจ้าแมงมุมตัวนี้ให้ดูนะ นี่คำว่าบาปของผมเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะ แปลว่าผมนะทำบุญนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย เราจะพยายามฆ่า monster ให้น้อยที่สุดแล้วก็รีบทำบาปจะได้รีบอัญเชิญพระเจ้าออกมา ได้เวลานอนแล้ว ฝันดีสำหรับคืนแรกนะครับทุกคน ในเช้าที่สดใสแบบนี้ก็แปลว่าเราต้องไม่ทำบาปกันต่อครับทุกคน พอดีเลยเรามาเจอ Villager Outpost อยู่พอดีเลย เนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยแล้วก็อยากทดลองมากเลย ก็คือผมอยากรู้ว่าเจ้าตัว Pillager เนี่ยจะนับเป็นมนุษย์ไหม แล้วถ้าเราจัดการเขาไปเนี่ย เราจะบาปหรือเปล่านะ นี่ ลองดูเลยแล้วกัน สรุปก็คือเราจัดการ Pillager เนี่ยไม่บาปนะ แต่ถึงงั้นนะผมก็จะขึ้นไป loot ของด้านบนก่อนแล้วกัน ดูว่ามีอะไรที่เราพอจะใช้ได้บ้าง <laughs> เคลียร์ไปอีกตัวหนึ่งโห รู้สึกไม่ดีเลย เพราะทำบุญเพิ่ม ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลย แต่ว่ามีเจ้าแต่นี่ ชอบมากเลยนะเจ้าแต่เนี่ย แล้วผมก็เจอแล้วครับทุกคนสถานที่ทำบาปชั้นดีเลย ก็คือหมู่บ้านวิลเลเจอร์นั่นเอง ว่าเราน่าจะเรียกพระเจ้าออกมาได้เลยนะ ด้วยการตบให้หมดหมู่บ้านนี้ คือ เหมือนพระเจ้าจะลงโทษผมหรือเปล่าไฟไหม้เมื่อกี้เนี่ย ใกล้แล้วครับ คามาบาผมเหลือเก้าละ ขาดอีกไม่กี่ตัวผมก็จะสามารถอัญเชิญพระเจ้ามาได้เอ้ยตายซะ คือมาเป็นเครื่องสังเวยให้พระเจ้ามาแล้ว God is coming บ้านนี้อีกสักบ้านแล้วกัน มาเป็นเครื่องสังเวยให้พระเจ้าซะ คือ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  ออกมาสิพระเจ้าออกมาเลย เราจะได้รู้กันละว่าผมจะสามารถกำจัดพระเจ้าได้ไหมเฮ้ย กลายเป็นตอนกลางคืนว่ะทุกคน แล้วเสียงประกอบเสียงเพลงพวกนี้คือ น่ากลัวนะเอาจริง คือคือเสียงมันดังมากๆ แต่ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามเบาเสียงแล้วก็ปรับระดับเสียงให้นะแต่โหคือตอนนี้มันดังมากๆเลยเอาล่ะเดี๋ยวบ้านนี้อีกสักหลังนึงผมก็จะพอละเพราะพระเจ้าใกล้จะออกมาละไปซะ นี่พระเจ้าออกมาช้าดีนะ เห็นไหมชาวบ้านตายไปกี่คน โอเคพระเจ้าจะมาแล้ว มาแล้ว พระเจ้า God is coming เฮ้ยผมโดนล็อกจออ่ะ โอเค ผมโดนล็อกจอนะ โอ้แล้วฟ้า ฟ้าคือเวลาอุ้ยพระเจ้ามาแล้วเวลารวนมาก นี่เอามูราสกิไปกินพระเจ้า โอ้ อะไรอ๋อ หลุดเกมพร้อมกับข้อความที่เขียนไว้ว่าแกสังหารพระเจ้าไม่ได้หรอกนะพวกฉันตาม โอ้โหแล้วทุกคนดูมันนี่ที่แม่งด่าผมขนาดนี้เดี๋ยวเจอกันในพระเจ้าไอเวน
In audio. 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 In audio.
หลังจากผมกางอาณาเขตใส่พระเจ้าไปเนี่ยเหมือนผมจะโดนดูดเข้ามาอยู่ในมิติไหนก็ไม่รู้นะแล้วก็ติดเอฟเฟกต์ slow ด้วยพร้อมกับตาบอด ผมล้างเอฟเฟกต์ออกก่อนแล้วกัน โอเค เห็นภาพชัดขึ้นแล้วเอ้ยเอ้ยตัวอะไร ตัวอะไร แล้วแล้วอันนี้จอผมโดนล็อกเหมือนเดิมเลย ผมจะลองโจมตีมันดู เอาตีเข้านี่หว่าตีเข้างี้ก็สวยดี แต่ที่ผมตีมันเข้ามันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอก ดูดิ โอ้ แล้วผมแคปจอไม่ได้ จอโดนล็อก อืม เก่งมากเหรอวะ เก่งมากเหรอวะ หมูหมูนะ ตีตายง่ายมาก แต่จอยังโดนล็อกอยู่เลย ผมไม่รู้ว่าผมจะแก้อาการจอล็อกนี้ยังไงอะเนี่ย ไม่มีตัวอะไรอยู่เลยด้วย จอผมเปลี่ยนที่โดนล็อกแล้ว ตอนนี้คือผมยังไม่รู้เลยผมอยู่ที่ไหนแล้วผมก็จะออกไปยังไง เจ้าจับผมขังไว้แล้วเหรอวะ เอ้ย ออกมาจากสะพานตรงนี้ก่อน อ่า ในเมื่อผมทำอะไรมันไม่ได้ มันก็ทำอะไรผมไม่ได้เหมือนกัน เรามาดูกันแล้วกันว่าใครจะทนไหวกว่ากัน ผมก็จะยืนรอแม่งอยู่อย่างนี้แหละ